เรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้นี่มันน่าทึ่งมากเลยนะคะ คือมันเริ่มจากธาตุที่เราจับต้องได้ รู้จักกันดีอย่างเงิน
ครับ
แต่เอกสารที่เรามีอยู่ตรงหน้านี้สิคะ มันพาเราเดินทางไปไกลมาก
ใช่ครับ ไปไกลเลย
ไปถึงเรื่องสนามพลังงานชีวภาพ แล้วก็ไปจนถึงระดับของจิตสำนึกเลยทีเดียว
ใช่ครับ มันเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างจะก้าวกระโดด จากโลกของวัตถุที่เราคุ้นเคย ไปสู่มิติของพลังงานที่ละเอียดอ่อนมาก
ภารกิจของเราวันนี้ก็เลยเป็นการค่อยๆ แกะรอยตามแนวคิดนี้ไปนี่แหละค่ะ คืออยากจะทำความเข้าใจว่า แนวคิดเรื่อง Nano Silver กับสิ่งที่เรียกว่ามณฑลพลังงานเนี่ย
ๆ อืม
มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันเชื่อมโยงกันยังไงคำถามแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวเลยนะคะ
ครับ
สสารทางกายภาพอย่างเงินเนี่ย พอเราย่อมันลงไปเล็กมากๆ ในระดับนาโน มันจะไปส่งผลกับสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างสนามพลังงานรอบตัวเรา หรือแม้กระทั่งความคิดของเราได้อย่างไง เอาล่ะ เรามาค่อยๆ แกะกันไปทีละชั้นดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับ เริ่มจากแก่นของมันก่อนเลยที่เรียกว่ามณฑลพลังงาน Nano Silver
ค่ะ
จริงๆ แล้วมันคือภาพพลังงานครับ ในเอกสารอธิบายว่ามันไม่ใช่แค่รูปภาพสวยๆ นะครับ
อ๋อ
แต่เป็นเหมือนแผนผังพลังงานที่ถูกเข้ารหัสด้วยความถี่เฉพาะตัวของอนุภาคเงินระดับนาโน
เหมือนเป็นพิมพ์เขียวพลังงานอย่างนั้นเหรอคะ แล้วพอเราเปิดภาพนี้ขึ้นมามันจะเกิดอะไรขึ้น
ตามที่ระบุไว้ก็คือสนามพลังงานที่เข้ารหัสไว้นี่แหละครับ จะกระจายตัวออกมา
อืม
แล้วเข้าไปผสานกับสนามชีวภาพ หรือที่เรียกกันว่า biofield ของเรานะครับ
ค่ะ
ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือมันจะทำหน้าที่คล้ายๆ กับการสร้างชั้นเกราะพลังงานที่มองไม่เห็นขึ้นมารอบตัวเรา
ชั้นเกราะพลังงาน ฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วความรู้สึกของคนที่อยู่ข้างในเกราะนี้จะเป็นยังไง ในเอกสารบรรยายไว้ค่อนข้างละเอียดเลยนะ
ครับ ว่ายังไงบ้างครับ
บอกว่าจะรู้สึกมั่นใจขึ้น เบาสบายขึ้น แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนได้รับการปกป้องจากข้างใน มันไม่ใช่การป้องกันทางกายภาพแบบใส่เสื้อเกราะนะคะ
อืม
แต่เป็นความรู้สึกปลอดภัยที่มาจากข้างในจิตใจเลย
ซึ่งกลไกเบื้องหลังที่เขาอธิบายไว้นี่ก็น่าขบคิดนะครับ คือมันไม่ได้ทำงานแบบเหนือธรรมชาติซะทีเดียว แต่บอกว่าพลังงานนี้จะเข้าไปปรับสมดุล
ปรับสมดุล
ใช่ครับ ปรับสมดุลคลื่นไฟฟ้าชีวภาพในร่างกายเรา ซึ่งเป็นระบบที่มีอยู่แล้วโดยธรรมชาตินะครับ มันจะไปช่วยลดการรบกวนจากพลังงานที่ไม่พึงประสงค์ที่เราต้องเจออยู่ทุกวัน
พอพูดถึงการลดการรบกวน มันก็ไปเชื่อมโยงกับเรื่องระดับเซลล์ด้วยใช่ไหมคะ ที่บอกว่าทำให้การสื่อสารระหว่างเซลล์มันใสสะอาดขึ้น
ถูกต้องครับ
ซึ่งก็น่าจะส่งผลต่อการฟื้นตัวของร่างกายโดยรวม
ใช่เลยครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบเพื่อเห็นภาพชัดเจนที่สุดนะ มันก็ทำหน้าที่เหมือนโล่พลังงานหรือ energy shield นั่นแหละ
อ๋อ
คือการสร้างบรรยากาศรอบตัวที่สะอาด ปลอดภัย และก็เอื้อต่อสภาวะสมดุลของร่างกายและจิตใจครับ
พอเราเห็นภาพว่ามันสร้างโล่พลังงานขึ้นมารอบตัวเราแล้วคำถามที่น่าสนใจก็คือทำไมต้องเป็นเงินล่ะคะทำไมไม่ใช่ทองคำขาวหรือทองแดง ในเอกสารมีคำอธิบายเรื่องนี้ไว้ชัดเจนเลย
ประเด็นนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยครับ ในเอกสารเขาชี้เลยว่าเงินหรือ silver เนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษคือ เป็นตัวนำไฟฟ้าและพลังงานสูงที่สุดในโลกธรรมชาติ
สูงที่สุดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ พูดง่ายๆ คือมันยอมให้อิเล็กตรอนไหลผ่านตัวมันได้เร็วและบริสุทธิ์ที่สุด โดยมีแรงต้านทานน้อยมากๆ แทบจะเป็นศูนย์
โอเค อันนี้เข้าใจได้ในทางฟิสิกส์ แต่แล้วยังไงต่อคะ
และตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดเปลี่ยนของเรื่อง คุณสมบัติการเป็นตัวนำที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วของเงินเนี่ย
ค่ะ
พอมันถูกย่อส่วนลงไปสู่ระดับนาโน คือเล็กมากๆ ขนาดแค่1ถึง100 นาโนเมตร
อืม
ความสามารถนี้มันไม่ได้ลดลงนะ แต่มันกลับเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดมหาศาลเลย
เดี๋ยวสิคะ ปกติของยิ่งเล็ก พลังมันน่าจะยิ่งน้อยลงหรือเปล่า แนวคิดที่ว่าย่อให้เล็กแล้วกลับทรงพลังขึ้นนี่มันดูสวนทางกับความรู้สึกเหมือนกันนะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ มันสวนทางกับสามัญสำนึกจริง ๆ แต่คำอธิบายอยู่ในเรื่องของพื้นที่ผิวครับ
พื้นที่ผิว
ใช่ครับ ลองจินตนาการถึงลูกบาศก์น้ำตาลก้อนใหญ่นะครับ ถ้าเราเอามันมาหั่นเป็นลูกเล็ก ๆ ระดับผงฝุ่นนับล้านชิ้น
ค่ะ
พื้นที่ผิวของผงฝุ่นทั้งหมดรวมกัน จะมากกว่าพื้นที่ผิวของก้อนน้ำตาลก้อนเดียวมหาศาล
อ๋อ เข้าใจแล้ว พอพื้นที่ผิวโดยรวมมันขยายออกอย่างมหาศาล เมื่อเทียบกับปริมาตรเดิม มันก็เลยทำปฏิกิริยากับสิ่งรอบข้างได้มากขึ้น
ใช่เลยครับ และพอเป็นอนุภาคเงินนาโน พื้นที่ผิวที่เพิ่มขึ้นมหาศาลนี้ทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า สนามพลาสมาพลังสูง หรือ plasmonic field ขึ้นรอบๆตัวมัน
สนามพลาสมาพลังสูง
ครับ ซึ่งสนามพลังงานพลาสมาที่ว่านี่เอง ที่ทำให้มันมีความสามารถพิเศษในการสั่นพ้องกับคลื่นแสงและคลื่นจิตได้โดยตรง นี่คือจุดที่เชื่อมโยงธาตุทางกายภาพ เข้ากับมิติของพลังงานที่ละเอียดอ่อนขึ้นครับ
โอ้โห จากการหั่นลูกเต๋ามาสู่สนามพลาสมาที่สั่นพ้องกับคลื่นจิตได้เลยทีเดียว แล้วพอมีสนามพลังงานนี้แล้ว มันส่งผลต่อระบบพลังงานในร่างกายเรายังไงต่อ ดิฉันเห็นคำหนึ่งในเอกสารที่สะดุดตามาก สนามรีเซ็ตของระบบพลังงานชีวภาพ
Biofield Reset Field
ใช่ค่ะ ฟังดูเหมือนปุ่มรีเซ็ตคอมพิวเตอร์เลยมันหมายความว่ายังไงคะเนี่ย
ก็เปรียบเทียบได้ตรงเลยครับ หน้าที่ของมันก็คือการรีเซ็ตจริง
อื
โดยการเข้าไปสลายคลื่นพลังงานหยาบๆ หรือพลังงานรบกวนที่ไม่สมดุลในร่างกายเรา ที่เรียกว่า electrosmog หรือมลภาวะทางไฟฟ้า
ไอ้เต้า electrosmog นี่ก็คือสิ่งที่เราเจออยู่ทุกวันจากมือถือ Wi-Fi อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ รอบตัวเราใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ มันเหมือนเราอยู่ในห้องที่ทุกคนกำลังตะโกนคุยกันนะครับ
อ๋อ
เซลล์ของเราก็เลยสับสน สื่อสารกันไม่รู้เรื่อง ในเอกสารบอกว่าพอคลื่นของ nano silver เข้าไป มันเหมือนมีคนบอกให้ทุกคนในห้องเงียบลง
ค่ะ
ทำให้เซลล์สามารถกลับมาสื่อสารกันได้อย่างสงบและเป็นระเบียบอีกครั้ง เขาถึงเรียกมันว่า คลื่นแห่งความเงียบที่ฟื้นฟู
การเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้าไปที่น้ำในเซลล์ของเรานี่แหละค่ะ ที่ดิฉันว่ามันลึกซึ้งมาก คือมันไม่ได้พูดแค่เรื่องคลื่นไฟฟ้าลอยๆ แต่ลงลึกไปถึงโครงสร้างของน้ำที่เป็นส่วนประกอบหลักในร่างกายเราเลย
นี่เป็นประเด็นที่น่าขบคิดมากครับ ในเอกสารพูดถึงแนวคิดเรื่อง hexagonal coherent water
ค่ะ
หรือน้ำที่มีโครงสร้างโมเลกุลเรียงตัวกันเป็นรูปหกเหลี่ยม ซึ่งเป็นหัวข้อที่น่าสนใจนะครับ เพราะในแวดวงสุขภาพทางเลือกนี่ถือเป็นแนวคิดสำคัญเลย
ว่านี่คือรูปแบบของน้ำที่ดีที่สุด
ใช่ครับ เป็นรูปแบบของน้ำในเซลล์ที่มีสุขภาพดีที่สุด และเป็นรูปแบบที่สามารถรับส่งข้อมูลในเชิงพลังงานได้ดีที่สุดด้วย
เหมือนกับว่าน้ำในเซลล์ของเราทำหน้าที่เป็นฮาร์ดดิสก์ที่คอยบันทึกและส่งต่อข้อมูลพลังงานอย่างนั้นนะคะ
คล้ายๆ อย่างนั้นเลยครับ เมื่อสนามพลังงานของ nano silver เข้าไปสั่นพ้องกับน้ำในเซลล์ มันจะเหนี่ยวนำให้น้ำที่อาจจะเสียโครงสร้างไปจากความเครียด หรือมลภาวะต่างๆ เนี่ยกลับมาเรียงตัวเป็นโครงสร้างหกเหลี่ยมที่สมบูรณ์อีกครั้ง
พอฟังมาถึงตรงนี้ยอมรับเลยค่ะว่า เป็นแนวคิดที่ค่อนข้างก้าวกระโดดมากเลยนะ จากเรื่องการจัดเรียงโครงสร้างของน้ำในเซลล์
ครับ สมดุลอย่างสมบูรณ์ ทั้งสมดุลทางไฟฟ้า ความดันออสโมซิส และสนามพลังงานรอบๆ นิวเคลียสสงบลง
อืม
มันจะสร้างสภาวะที่เอื้ออำนวยให้กลไกการซ่อมแซมตัวเองตามธรรมชาติของ DNA ซึ่งเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว
ค่ะ
สามารถกลับมาทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอีกครั้งหนึ่งครับ มันไม่ใช่การเข้าไปแก้ไข DNA โดยตรง
อ๋อ
แต่เป็นการสร้างบ้านที่สมบูรณ์ให้ DNA กลับมาดูแลตัวเองได้นั่นเอง
เป็นการฟื้นฟูจากจุดที่ลึกที่สุดของเซลล์เลยนะ จากธาตุเงินมาสู่อนุภาคนาโน สนามพลาสมา แล้วก็มาถึงการจัดเรียงโครงสร้างของน้ำในเซลล์ที่ส่งผลต่อ DNA
ครับผม
มันเชื่อมโยงกันอย่างน่าทึ่งจริง ๆ แต่เท่าที่อ่านดูเรื่องมันยังไม่จบแค่นี้นะคะ มันยังขยายไปสู่ระบบพลังงานที่ละเอียดอ่อนกว่านั้นอีก
ใช่ครับ เรากำลังจะก้าวจากเรื่องของชีววิทยาในระดับเซลล์ ไปสู่แนวคิดของพลังงานในร่างกายตามศาสตร์ตะวันออกแล้วครับ
อีสุชัมนา
ครับ
ซึ่งตามความเชื่อแล้วก็คือเส้นพลังงานแกนกลางที่วิ่งอยู่ในแนวกระดูกสันหลังของเรา เป็นเหมือนแกนกลางระหว่างพลังหยินและหยาง
ซึ่งถือเป็นเส้นทางพลังงานที่สำคัญที่สุดในร่างกายเลยครับ เปรียบเสมือนทางด่วนหลักของพลังชีวิต หรือพราณะและชี
แล้วสนามพลังงาน Nano Silver เข้ามามีบทบาทตรงนี้ยังไงคะคำอธิบายบอกว่ามันจะเข้าไปเคลียร์พลังงานเก่า และความคิดเก่าที่ฝังอยู่ใน etheric body ออกจากเส้นกลางนี้
อืม
คำว่า etheric body ในศาสตร์พลังงานเขาหมายถึงอะไรคะ
อธิบายง่าย ๆ ก็คือ ร่างพลังงานที่ซ้อนทับอยู่กับร่างกายเรา เป็นเหมือนพิมพ์เขียวพลังงานนะครับ
พิมพ์เขียวพลังงาน
ใช่ครับ แนวคิดก็คือ ความคิดอารมณ์ หรือประสบการณ์เก่าๆ ที่ยังค้างคาอยู่ มันจะไปติดอยู่ตรงพิมพ์เขียวพลังงานนี้ทำให้พลังงานชีวิตไหลเวียนได้ไม่สะดวก เหมือนมีตะกรันไปเกาะในท่อพลังงาน
อ๋อ เพราะฉะนั้นการเคลียร์ etheric body ก็เหมือนกับการไปทะลวงท่อพลังงานที่อุดตัน ให้มันกลับมาโล่งสะอาดอีกครั้ง
ใช่เลยครับ เมื่อท่อกลางนี้สะอาดแล้ว พลังงานใหม่ก็จะสามารถไหลเวียนขึ้นลงได้อย่างอิสระอีกครั้ง ซึ่งตามศาสตร์โบราณแล้ว สภาวะนี้คือพื้นฐานสำคัญของสุขภาพกายและใจที่ดีเลยครับ
ถ้าเรามองในภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีก นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องพลังงานในร่างกายแล้วนะคะ แต่มันลามไปถึงระดับของความคิดและสติเลย
ถูกต้องครับ เพราะพลังงานกับความคิดมันเชื่อมโยงกันโดยตรง ในเอกสารใช้คำที่น่าสนใจมากว่า มันทำหน้าที่เหมือนตัวกรองของความคิด หรือ mental clarifier
ตัวกรองความคิด หมายความว่ามันช่วยกรองความคิดไม่ดีออกไปเหรอคะ
ไม่เชิงว่ากรองความคิดดีหรือไม่ดีครับ แต่เป็นการปรับสภาวะของสมองมากกว่า
อ๋อ
เขาอธิบายการทำงานในระดับคลื่นสมองว่า พลังงานนี้จะช่วยทำให้สมองลดการสั่นในย่านความถี่เบต้า
เบต้า
ครับ ซึ่งเป็นคลื่นสมองที่ทำงานตอนที่เราคิดวุ่นวาย ฟุ้งซ่านหรือเครียดจัด
แล้วมันไปส่งเสริมคลื่นแบบไหนแทนคะ
ๆมันจะค่อยๆ ชักนำให้สมองเข้าสู่ย่านความถี่อัลฟาและเตต้าแทน ซึ่งคลื่นอัลฟาก็คือสภาวะที่เราผ่อนคลาย แต่ยังมีสติอยู่ เป็นสภาวะแห่งความสงบ
ค่ะ
ส่วนเตต้านั้นลึกลงไปอีกขั้น เป็นสภาวะที่เชื่อมโยงกับความคิดสร้างสรรค์ สมาธิลึก และการเข้าถึงข้อมูลจากจิตใต้สำนึก
ผลในระยะยาวที่บรรยายไว้ก็น่าสนใจมากนะ บอกว่าจะรู้สึกเหมือนจิตเริ่มโปร่ง เบา และมองทุกอย่างด้วยความชัดเจนที่ไม่เจือปนด้วยอารมณ์
อืม
เหมือนกับว่าเราสามารถมองเห็นสถานการณ์ต่างๆ ตามความเป็นจริงได้มากขึ้น โดยไม่มีอคติหรือความรู้สึกขุ่นมัวมาบดบัง
ซึ่งก็สอดคล้องกับธีมหลักที่เราคุยกันมาตลอดเลยนะครับ คือเรื่องการชำระล้าง และการทำให้กระจ่างชัด
ใช่เลยค่ะ
ตั้งแต่ระดับเซลล์มาจนถึงระดับความคิดเลยครับ
อีกประเด็นที่ดิฉันว่าสวยงามมาก คือการใช้ภาษาเชิงสัญลักษณ์ในเอกสาร เขาใช้ภาพพจน์เรื่องแสงสีเงินหรือ silver ray
ใช่ครับ เป็นการเชื่อมโยงคุณสมบัติทางพลังงาน เข้ากับความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีก
แสงสีเงินนี้ถูกเชื่อมโยงกับ Divine Feminine Light ซึ่งเป็นแสงแห่งการเยียวยา ความเมตตา และการคืนความสงบในทุกมิติ
ครับ
ลักษณะการทำงานของมันก็ถูกบรรยายไว้อย่างงดงามว่า ไม่ร้อน ไม่แผดเผา แต่ค่อยๆชำระสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ออกจากเซลล์ จิต และสนามรอบตัวเราอย่างละมุน
มันให้ภาพของการทำความสะอาดที่อ่อนโยนแต่ทรงพลัง ไม่ใช่การทำลายล้าง แต่เป็นการฟื้นฟูให้กลับสู่สภาวะดั้งเดิมที่บริสุทธิ์
ในเอกสารยังมีการพูดถึงการประยุกต์ใช้ในระบบที่เรียกว่า organonic สั้นๆ ด้วยนะคะ ดิฉันไม่คุ้นกับคำนี้เลย
คำว่า organonic ที่พูดถึงในเอกสารเนี่ย มันเป็นชื่อของระบบที่พัฒนาต่อยอดมาจากแนวคิดเรื่องพลังงานออร์กอน ซึ่งเป็นแนวคิดเก่าแก่ที่เชื่อว่ามีพลังงานชีวิตสากลไหลเวียนอยู่ทั่วทุกที่นะครับ
อ๋อค่ะ
ในที่นี้เขาบอกว่าการนำพลังงานของ Nano Silver เข้าไปในระบบนี้ จะช่วยปรับสมดุลสนามพลังงานของอุปกรณ์ทั้งหมดทำให้คลื่นพลังงานกลับมาสะอาดชัดเจน และมีเฟสเดียวกันกับสนามพลังงานของโลก
สรุปแล้วหัวใจของแนวคิดทั้งหมดนี้ถ้าจะให้รวบยอดเลย มันคือการใช้ความบริสุทธิ์ทางกายภาพของเงินในระดับนาโน
ครับ
เพื่อไปรีเซ็ตระบบข้อมูลของร่างกายเราตั้งแต่ระดับน้ำในเซลล์ไปจนถึงคลื่นความคิดเลยใช่ไหมคะ
เป็นการสรุปที่เห็นภาพมากครับ คือธีมหลักที่สอดคล้องกันตลอดทั้งเรื่องนี้คือ การชำระล้าง purification การทำให้กระจ่างชัด clarification และการคืนทุกสิ่งทุกอย่างกลับสู่ความถี่ดั้งเดิมของความบริสุทธิ์
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ น้ำ เส้นพลังงาน หรือแม้กระทั่งความคิดของเราเอง
เป็นการเดินทางที่น่าทึ่งมากจริง ๆ จากการสำรวจธาตุเงินที่เราจับต้องได้ ไปสู่รูปแบบนาโนที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แล้วก็ไปสู่ผลกระทบต่อสนามชีวภาพและเซลล์
ครับ
จนกระทั่งไปถึงความหมายเชิงสัญลักษณ์ในระดับจิตสำนึกและจิตวิญญาณ เหมือนการค่อยๆ ปอกเปลือกหัวหอม เข้าไปสู่แก่นกลางที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ
เราได้เห็นแนวคิดสำคัญสำคัญที่เชื่อมโยงกันเป็นทอดๆ ตั้งแต่ Plasmonic Field ที่เกิดจากอนุภาคนาโน การทำงานของ Biofield Reset ที่ช่วยล้างพลังงานรบกวน
ค่ะ
แนวคิดเรื่อง Hexagonal Coherent Water ที่เป็นกุญแจสำคัญในระดับเซลล์ ไปจนถึงการทำหน้าที่เป็น Mental Clarifier ในระดับของสติ
ใช่ค่ะ ซึ่งก็ต้องย้ำกันอีกทีนะคะว่า
แน่นอนครับ สิ่งสำคัญที่ต้องระลึกไว้ก็คือ ข้อมูลเหล่านี้ถูกนำเสนอขึ้นเพื่อความรู้ความเข้าใจในด้านสุขภาพแบบองค์รวม และการบำบัดด้วยพลังงาน
ค่ะ
ไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นคำแนะนำหรือวินิจฉัยทางการแพทย์ การตัดสินใจเกี่ยวกับสุขภาพยังคงเป็นความรับผิดชอบของแต่ละบุคคล
ซึ่งเป็นข้อควรพิจารณาที่สำคัญมาก
แต่สิ่งที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นจากการสำรวจเรื่องนี้ คือการที่มันนำเสนอโครงข่ายความคิดที่เชื่อมโยงสิ่งที่เล็กที่สุดในทางกายภาพ คือระดับนาโน เข้ากับแนวคิดที่กว้างและละเอียดอ่อนที่สุด อย่างจิตสำนึกและพลังงานสากล
อื
มันชวนให้เราขบคิดถึงเส้นแบ่งระหว่างโลกของวัตถุกับโลกของพลังงาน และตั้งคำถามว่า ในอนาคต ภาษาของเทคโนโลยี กับภาษาของแนวคิดจิตวิญญาณโบราณ
ค่ะ
อาจจะมาบรรจบกันในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึงก็เป็นได้